เลี้ยงเนี่ยบ่เคยหลุดจากเงินจักเทียครับเป๊ะเป๊ะทุกงวดครับ
ว่า ทุกงวด
แม่นครับ งวดนี้ก็เอาอีกแล้วครับสามหมื่นครับเป๊ะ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 
โอ้ โห
ถึกสามหมื่นครับ
ไม่ยังพ่อเดี๋ยวผมแคะหูก่อนแป๊บหนึ่ง
ป้าเจ้าคือถือถือหลายบ่
ไม่ยังพ่อ
ถึกเทิงบนเทิงล่างครับ
งวดเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ
ครับผม
ถูก ถูกเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นครับ
ป๊าด
สามหมื่นเนาะๆครับ แต่ว่าซ้ำบ่ถือแล้วพ่อจ้อยซื้อหลายครับ
อืม
ก็คือคันออกสองเก้านี่ถึงกว่าสิได้เฮ่ครับ
สองเก้านี่เฮเลยนะพ่อเนาะเห็นพ่อเน้นแต่สองเก้าสองเก้าเนาะ
แมนครับ แมนครับ
มันดันมาออกห้าสอง
งวดนี้ด้า งวดบางหันผู้เพิ่นเอาเป็นเพิ่นได้หลายหลายได้ได้หลายก็พอตัวอีกครับ เขาเฮ็ดจังซี่มันบ่เจ้าฮู้จักบ่จังซี่
อืม
สู้ตาย
ผัวผัวยายแขวดำมาเฮ็ด
อืมอืม
แล้วก็ซี่ซี่ลงใส่ขา
แมนสองเนาะ
พอจ้อยก็คิดอยู่ในใจอยู่ว่า เลขที่บ่ายจังซี่มาออกแต่ถูกเก่า
เนาะออกตัวเก้าเนาะพ่อ
มาพอจ้อยก็เลยไปซื้อไว้สอง สองหมื่นครับตัวนี้ถือตัวห้าสองนี่ดิสองหมื่นแล้วก็ไปถือเก้าห้าหมื่นหนึ่งครับ ซ้ำบ่ถือกันล่ะ ก็มีกำไรแค่นิดหน่อย พอจ้อยซื้อหลาย งวดนี้ฟังดีๆแล้วเอาไปปฏิบัติครับ
ครับ
ยายแขวดำบ่มามาแต่ผัวเล่าครับ เอาปลาใส่ซ้ำกะละมังมา
เอาอะไรมานะพ่อ
ปลาใส่ซ้ำกะละมังครับ
ปลา
ปลาหาตัวพ่อจ้อยไปเบิ้งแล้วว่ามาพี่มาพี่มานั่ง มานั่งใกล้ๆข่อยนี่ว่าซั่นนั่งอยู่เดิน พ่อจ้อยย่างไปพ่อจ้อยก็เล่นนะแล้วบอกว่านั่งลงนั่งลงว่าซั่น พ่อจ้อยก็ไปนับเบิ้งปลาห้าตัวปลาข้อห้าตัวมันสิลดกันลงมาคือนิ้วมือเขานี่อันนี้ปลาข้อใหญ่อันนี้ปลากลางปลาลงไปเรื่อยๆห้าตัว นี่ตัวปลาคออ้อยจ้อย
อืม
นี่ละข่อยเอามาให้เจ้าเจ้าสิเอาก็เอา ข่อยไปก็เด้อบัดนี้ว่าซั่นแล้วว่า ข่อยกลับบ้านก่อนว่าซั่น เอาเจ้าบ่ซ้ำเมียนำบ่บ่ว่าซั่นแล้วว่า ซ้ำข่อยก็เอาให้เจ้าว่าซั่น แล้วเว้า แต่ว่างวดนี้ก็
ปลามาจักตัว ปลา
มันก็สิมาใกล้เคียงมันก็สิเป็นแบบใดก็บ่รู้แต่ว่ามันนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ
ตีช่วยกันเนาะ
มันมาเป็นอุปสรรคกับพ่อจ้อยอยู่เด่น
ซ้ำแบบใดพ่อ
ซ้ำมันดำเฮานี่เออกะละมังเฮานี่ล่ะซ้ำกะละมัง
คือกะละมัง ปลาอยู่ในหันบ่
ปลาอยู่ในหันกะละมังก็บ่ใหญ่ดอกกะละมังเท่านี่พ่อนั่นนี่
มัน มันก็เป็นศูนย์ตัวพ่อ
ก็พ่อจ้อยก็ว่า เราก็เป็นผู้เฒ่าเนาะเก่าปลาข้อใหญ่ตัวนั้นมันก็เป็นเก่าอยู่แล้ว
อืม อืม
ปลาหาตัวมันก็ยืนอยู่หา บาดนี้พ่อจ้อยก็เลยตีห้าเจ็ดเก้า
อื
พ่อจ้อยนี่เป็นเจ็ดเพราะว่าเราเอามาให้ปลาก็เป็นเจ็ดอีกจังซี่ล่ะจักสิตีแบบไหน
ม ตีช่วยกันก่อนเนาะ
อ่าผู้ลางคนก็โทรมาโอ้ยพ่อจ้อยมันสิบ่เป็นศูนย์บ่ว่าซั่นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดบ่ว่าซั่นศูนย์เก้าบ่ว่าซั่น
ลงป่ะพ่อลงด้วยไหม
ก็มันก็ลงมันก็หลายนี่ล่ะ
อืมเดี๋ยวไว้ค่อย
เดี๋ยวอันค่อยโค้งสุดท้าย
ค่อยโค้งสุดท้ายนะพ่อให้พ่อย้ำเน้นๆเนาะเผื่อเขามาย้ำให้นะครับ
อ่าแมน แมนแมนครับเพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยนี่สิลงหน่อยๆได้ซ้ำนี่
ครับ
ผู้ใดได้ยินพ่อจ้อยเว้าแล้วก็ฟังความฝันแล้วคันพ่อจ้อยตีบ่แมนคันตีบ่ถูกก็โทรมาหาพ่อจ้อยกับเว้าสู่พ่อจ้อยฟังหน่อยครับ
เบอร์เบอร์ยังพ่อจำเบอร์เจ้าของได้ปะ
ก็เบอร์ศูนย์เก้าสองครับ
ครับผม
ศูนย์เก้าสองแล้วก็แปดศูนย์แปดแปดแล้วก็สองห้าเก้าครับ
อืมครับผมดูดวงได้ด้วยเนาะพ่อเนาะ
แม่แมนครับผู้ใดผู้ใดขาดขาดเขินเขินครับช่วงนี้มาหาพ่อจ้อยครับ
เออเบิ่งดวง
ตุกตุกติ๊กติ๊กเลขบ่ถือจักเทียในปีนี้เฝ้ามากครับ
อืมพ่อจอยนี่ถูกตลอด
ถือตลอดครับ เพราะว่าขั้นผู้ใดมาสิได้เลขเสียนพระไปนำพ่อจ้อยครับ
งวด เลขเศียรพระ
แมนครับ เลขเสียนพระนี่อิทธิพลของเลขเสียนพระนี่สิเก่งก็ทุกแนวครับ
อืมมันเป็นแบบไหนพ่อเลขเศียรพระนี่เป็นอยู่อยู่บนเศียรพระเหรอครับ
อืม ก็คือเขาเฮ็ดมาเขาว่าเลขเสียนพระพ่อจ้อยก็ว่าเลขเสียนพระ
อ๋อนึกว่าเราต้องไปดูที่เศียรพระไม่ใช่ใช่ไหม
เป็นสูตรดิ
บ่ครับบ่ครับ
เป็นสูตรใช่ไหมครับ
คันบ่มีเลขอยู่ในหันอย่าไปซื้อเป็นเด็ดขาดพ่อจ้อยบอกเลย
มันเป็นเลขสูตรเหรอครับพ่อ
เดี๋ยวเสียวพ่อจ้อยเสียวไม้เบิ้งครับ
โอ้
จักมือได้มือหนึ่งพ่อจ้อยก็สิเอาออกให้เบิ้งครับ
มันแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
มันจับว่างหมดแล้ว
ว่า
เออ
ว่าง
โอ้ปานจับวางเลย
เอาอีหลีครับ
อาจารย์ใดก็ย่ามาวัดให้กันก็ได้มีความพอไหวนี่จะผมเหมือนนั่นแล้ว
กี่งวดซ้อนพ่อเลขเศียรพระพ่อนี่
เลขเสียนพาในปีนี้บ่ทันบ่ทันหลุดจักเทื่อ
เพิ่งมาเปิดเผยใช่ไหมนี่
แม่นครับ
เคล็ดลับ
เคล็ดลับครับ
เรา
ที่ถูกบ่อยๆนี่พ่อถูกนี่เลขเศียรพระใช่ไหม
แม่นครับแม่นเลขเสียนพาแล้วก็เอาความฝันนี่มันตรงกับเสียนพาบ่มันมีเลขอยู่ในเสียนพาบ่
โอ้ทำไมไม่มาออกช่อง มาทีไรก็แต่ความฝันความฝัน
แม่นครับ
หรือว่าเราไม่ได้ถามฮะ
ก็คือพ่อจ้อยบ่อยากเปิดเผยหนึ่งมันก็สิดัง
โอ
มันก็สิดังจักน้อยก็คันเอาออกมาจังซี่ก็สิผู้นั้นก็สิเป็นเลขข่อยจังซั่นจังซี่นะสิให้เป็นส่วนบุคคลพ่อจ้อยสิให้เป็นส่วนบุคคล
้ ส่วนบุคคล
แต่สำหรับคนเล่นเลขเก่งๆครับพ่อจ้อยสิให้เลย
นอกจากให้ เอฟ ซี โทรหาเอา
อ่าแม่นครับแม่นครับผู้ใดมาหาพ่อจ้อยผู้นั้นได้ครับเลขเสียนพระครับ
อย่างนี้ได้ใช่ไหมครับพ่อ ปีนี้ยังไม่หลุดเลย
บ่รู้จักเที่ยครับพ่อจ้อย
โอ้
วงกลมไว้เต็มเอเล่ครับออกไตลงมาเทิงออกเทิงลงมาไตออกไตลงมาเทิงครับ
ยังไม่เคยออกช่องเลยใช่ไหมพ่อนี่
บ่ครับวางยังพันออกครับ
เพิ่งหลุดปากใช่ไหมครับนี่
ครับ
อืม
ก็จังเถอะเบิ่งว่างวดนี้มันสิแมนหรือบ่แมน พ่อจ้อยว่าแมนมันก็เข้ากับความฝันพ่อจ้อยอีกตัวมันบ่ทันได้ออกสักเที่ยงที
เดี๋ยวพ่อ ที่พ่อให้มาวันนี้เป็นเลขฝันหรือเลขเศียรพระครับนี่
เป็นเลขฝันประกบกันกับเลขเศียรพระครับ
โอ้
มันมันคันผู้ใดฝันคิวนี่โอเคครับ
ก็คือทั้งเลขเศียรพระทั้งความฝันนี่ตรงกัน
แมนครับตรงกันครับงวดนี้ตรงกันอีกครับ
ตรง ตรงกันทุกตัวเลยเหรอพ่อ
แมนครับตรงกันทุกตัวเลยมีทุกตัวเลยครับ
อืม
เลขที่พ่อจ้อยปล่อยออกไปนี่ห้าเจ็ดเก้านี่มีวัตถุตัวครับ
เป็นเลขเศียรพระเลย
แมนครับเป็นเลขเศียรพระเลย
แล้วก็ฝันตรงกันด้วย
แมนครับ
จะไม่ปีนกระเป๋าใส่เลยบอกพ่อ
คือพ่อจ้อยนี่บ่มีคำว่าบ่ถือครับ
โอ้โห
บ่มีคำว่าบ่ถือพ่อจ้อยที่ถือตลอดครับที่ถือเลขตลอดแล้วพ่อจ้อยก็สิเบิ่งเลขในเศียรพระครับ
อืม มาประกบ
แมนครับ
อืม
เดี๋ยวพ่อจ้อยสิเอามาให้เป็นส่วนบุคคลอันนี้
แสดงว่าถ้าไม่ฮักนี่ไม่บอกเลยใช่ไหมนี่
แมนคันคือจังเอาให้คือจังออกทั้งซองนี่มันสิดังโพดจังซี่
โอ้
สิให้เป็นส่วนบุคคล
ครับ
คือจังเสียจังสีก็สิให้เสียแล้วเขียนเอาแล้วก็แล้วแต่เสียสิไป
อืม
ให้ไผแจกให้ไผจังซี่
อย่าให้คนเด้อ
หนึ่งพอจ้อยเพราะนั้นให้ไผจักคน
โอ้ เอาอย่างนี้ดีกว่า ให้ เอฟ ซี เนี่ย ทักหาพ่อเองดีกว่า
แมนครับแมน
เผื่อเขามีบุญสัมพันธ์กัน
แมนครับแมน
อย่างผมไปผมก็ลืมทิ้งไปทั่วแหละพ่อ
บ่แล้วเขียนไว้เลยครับ
อืม แมน ก็คือว่า
เขียนไว้เลย
เลขหลายหม่องเนาะ
เอาอย่างนี้ถ้าผมอยากได้ผมไปขอเลขพ่อดีกว่า
อ่าครับผมครับผม
เออให้ผ่านพ่อไปเลยนะครับ
คือก็คือมาเลยมาหาพ่อจ้อยเลยครับผู้ใดอยากได้เลขเศียรพระครับ
เออ แม่นเหรอครับ
พ่อจ้อยว่าคันบ่มีในเลขเศียรพระอย่าไปซื้อครับพ่อจ้อยบอกรถล้านเปอร์เซ็นต์ครับเลขเศียรพระ
อืม โอ้
ได้ตลอดปีเบิ่งแต่พ่อจ้อยบ่ซั่นปีนี้ก็พันรุดจักเที่ยครับ
แม่ดวงขอหน่อยเด้อ
ปีนี้ยังไม่หลุดเลย
แมนครับปีนี้ยังพันรุดจักเที่ย
จะสิ้นปีแล้วเนี่ยพ่อ
เนี่ยจะสิ้นปีแล้วครับ
อืม
แต่เลขหาหลักนั่นพ่อจ้อยให้ เอฟ ซี ไปนั่นก็ยังบ่เก่งเท่าเลขเศียรพระครับ
พ่อ
ตัวนั้นก็เก่งครับ
ครับ
เลขหาตัวที่เลขหลักที่ไปยืนครับ
เออ
เลขพ่อจ้อยนี่ตัวนี้เด็ดครับตัวนี้
เด็ดเลย
แมนครับเลขเศียรพระนี่แม่นผู้ใดได้ไปนี่ผู้ใดเด่นเลขเก่งๆนี่โอเคครับ
เป๊ะๆเลยบอกพ่อ
เป๊ะๆเลยคันบ่มีอยู่ในหันบ่ต้องซื้อมันสิออกอ้อมวนอ้อมวนลงไปลงมาอ้อมวนอยู่หันล่ะเลข
อืม
ถ้าเบิ่งงวดนี้มันสิออกว่ามันสิออกบ่ตัวพ่อจ้อยปล่อยออกไป
ครับ
ห้าเจ็ดเก้ามันสิออกบ่ก็จังเถอะเบิ่ง
เลขเศียรพระ
แม่นครับเลขเศียรพระครับ
กลับด้วยไหมพ่อ เลขเศียรพระนี่
ก็โดยมากสิสิบ่ออกตัวกลับครับ
ตรงๆเลย
เนี่ยตรงๆเลยครับ เดี๋ยวสิห้องนั่นเลยคันเห็น
อืม อืม ห้องเสียงหลงเลยบ่พ่อ
แมน
เอายกให้ดูนะ โอ้เลขเสียนพระ
เอา
เพิ่งได้ยินนะครับจากพ่อจ่อยนะครับ
เด้อคันผู้ใดคันผู้ใดบ่เคยถือเลขชักเทียในปีนี้ครับมาหาพ่อจ้อยครับ ปีหลังปีใหม่แล้วมาหาพ่อจ้อยครับ
ครับ
มาดูเลขดูดวงเบิ้งดวงเบิ้งอันเจ้าของครับว่า วันใดมันสิถืออ่าบ่ดีในปีใหม่นี่ครับ
ครับ
อันนี้พ่อจ้อยเสียทั้งไสยศาสตร์ทั้งดวงทั้งหยังนี่พ่อจ้อยเสียครับ
อืม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับคันพ่อจ้อยท่วงแล้วนี่คันบ่แม่นนี่พ่อจ้อยกล้าท้าครับ
โอ้
คันพ่อจ้อยว่าจะไปเด้อจะเฮ็ดเด้อจะไปไสมาไสเด้อสิมีอันตรายนี่บ่เสียนี่ให้ระวังครับ
ครับผมเป็นแนวทางเนาะ
ระวัง ระวังครับ